น, ão, ń, น้องแม่ทองพันช้างพินาศโค้งซ่างละอวันละกาอวันละเบนละอวันละก้างเลยนาละโซดาไม่เดียวอะไรได้แล้วไหมผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยเอ้าก็พอเคยได้ยินกองเชียรบวงมันร้องกันนะเออวันละกาวันละเบนโซดาไม่ต้องก็เมาตาปริบอยู่ที่ว่าก็มลองไหนแล้วร้องอย่างนี้ฟังนะพ่อโอ้ นาคอส anyway, hmm. oh, is ั่งเองพักเลยพักเลยพักพักพักอะไรแล้วพ่อถ่าอย่างนี้สบายมากถ่ายอย่างกิ้งกากิ้งกือก็พ่อร้องไม่ได้อะถ้าถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลยตามสไตล์สบายแล้วสไตล์พ่อแล้วกันนะเฮ้ยโอ้นิ่มน้อมแม่ทองพันกลางกินน้าขอสั่งเป็นพันจ้าเป็นอาจ้าผ่านเรือร้อง เป็นศาสตร์ศิลปออ,าอามาแต่ใจเยงีงยมออกมาหลายหลายธรรยานผู้นี้กเป็นจังริมยานแแต่ว่าที่สามวันนะักนับสวัสดิ์สูงงามเลยนอ้ล็องซิงเนี่ยมีจิตอาสาที่จะปลุกนนนนปั่นตาวมานาม์ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อรม แก่ตามผมนะผมได้รู้ว่าพี่รม้ว่าความรักนี่รักกันแน่วัดใจัจะน่ากลัาร่งอาเหมือนกับกรับาเหมือนระเลยครับปวดคอมอะไรอีกแล้วปวดคอมก็ลืมนื่มมันทำรับใส่อารมณ์ มาดเวกรักไม่องจท้งานวันสักการณ์นั่งันจห้าง็นแม่วายคิดและยิ้มรักสักนิดแลเคลียวรักก็จะได้มาทานทากใกแล้วก็แตงหัวใจทันจยากม่เจมจันทร์ตยังการ อ Eu, aan, know, broken, so ุบาราดาอย่าลกัดบทยาดาที่ว่ากันวัาในให้น้านกำมังมาโนกัมมังมาโนกำมมังอหสิกำมมังสัพพะปะปังวินาสันตูกายกรรมสามวาจีกรรมสี มโนกรรมสามกรรมใดใดที่ลูกหลานในล่วงเกินต่อบิดามารดาปุญญาญายที่ปุญญาา,า,า,ามเกิดในนา ໂລການອະຮັງສັມມາສຸທພພະກະວາຕຸຕັງພະກະວັນຖາມອຕິ ดูมั่งนะเสียคำไหนว่าไปลำน้นนะว่าเจ้าดอกเอ้ยไม่บุญนะสบงอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวดเลยเย่ศรัทธาใจถอยละเลือนลอยสะอื่นกลัวรักเป็นอื่นจะจริงอ,อกเอ้ยลับตาเราไป

กินอะไรมาซะเยอะ